วัดบุดดาสิงห์บุรี ได้จัดโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ และวันคล้ายวันเกิด 83 ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธมฺมปาโล หลวงเตี่ย ที่วัดบุดดาตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีได้จัดให้มีโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเนื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2567 และเป็นวันคล้ายวันเกิด 83 ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธมฺมปาโล หลวงเตี่ยเจ้าอาวาสวัดบุดดา ระหว่างวันที่ 19 สิงหาคม ถึงวันที่ 5 กันยายน 2567 โดยในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ได้จัดให้มีพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด 83 ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธมฺมปาโล เจ้าอาวาสวัดบุดดา เพื่อบูชาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และผู้มีอุปการะคุณ หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีปลงผมนาคโดยมีนายสุเมธ ธีระนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี และพลตำรวจตรีจักรภพสุคนธราช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี ได้มาเป็นประธานในพิธีขลิบผมนาค พร้อมด้วยนายวัชรินทร์คุ้ยสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสิงห์บุรี นางอรพันธ์รักถนอม ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสิงห์บุรี เข้าร่วมในพิธีมีผู้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทในครั้งนี้จำนวน 89 รูป และได้ประกอบพิธีทำขวัญนาคโดยพระเอกยอดนักกลอนพรเทพพรทวี และดวงแก้วลูกท่าเรือ และวันที่ 22 สิงหาคม 2567 เป็นพิธีมอบผ้าไตร โดยนายสุเมธ ธีระนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี และพลตำรวจตรีจักรภพสุคนธราช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสิงห์บุรี คุณแม่พรณีธนาคมานุสรณ์คุณอรพันธ์รักถนอม ประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสิงห์บุรี คุณพันนีศักดานุสนและผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี รวมทั้งเจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมในพิธีมอบผ้าไตรให้กับพ่อนาคในการอุปสมบทครั้งนี้ ณ มณฑลพิธีด้านหน้าพระอุโบสถกลางน้ำวัดบุดดาตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรี หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรพิธีอุปสมบทตามอุโบสถต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรทางภาครัฐ ภาคีเครือข่ายภาคเอกชน และประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อันจะนำไปสู่ในการอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างสันติสุขครับ